ดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า ตอนนี้อยู่กับหนุ่มไหนครับ
อยู่
หนุ่มชื่ออะไร
ชื่อเติ้ลครับ
ชื่อเติ้ล
อยู่ร้านก๋วยจั๊บญวน
ก๋วยจับยวนตอนนี้อยู่แถวไหน
ครับข้างโรงเรียนครับผม
โรงเรียนไหนลูก
ข้างโรงเรียนโนนสูงศรีธานีซอยกลาง
นี่ศรีธานี เนาะ ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงๆเนาะ
อยู่ ครับผม
อ่า เปิดได้นานยังลูกเนี่ย
เพื่อได้หาหกวันแล้วครับ
อ่า วันเนาะ วันนี้
ย้ายมาจากดอนหวาย
โดนหวายโอ้ เด็กอร่อยในตำนานวันวันนี้วันที่อะไรวันที่แปด
วันนี้วันที่แปด
เอ้ยที่เก้า
เอ้ยวันที่เก้าครับ
มิถุนาหกห้าอ้าวไปดูรายการมีอะไรเรื่องนี่
มีก๋วยจั๊บญวนครับ
ไปจับยอบยวน
ก๋วยจั๊บญวนแล้วก็มียำยำยี่สิบบาท
นี่ ยำ ทำไมถูกจังล่ะ
ยำยี่สิบบาทไม่ให้นักเรียนกินนะครับพวกนักเรียนไอ้ยี่สิบบาทนี่มีแต่นางกินอยู่ร้านนะครับ
อ๋อ อ๋อเหาะไม่ได้เหาะ
ครับถ้าสั่งถ้าสั่งกลับบ้านมีแต่เริ่มต้นหกสิบบาท ครับ
อืมกลับบ้านเหมือนกันเอามีมียำอะไรหนึ่งลูก
มียำ มียำกุ้งสดยำกุ้งทูโทนยำกุ้งซุกยำหมูยอยำไส้กรอกยำมาม่ายำวุ้นเส้น
โอเค เดี๋ยวไปดูในร้านกันครับอ่ะ
ครับ
จับ อ่าอ่ะครับ ตอนนี้ก็เอามาเลยครับ ตอนนี้ก็อยู่ก็ร้านสวัสดีครับแม่ครับ อ่า ตอนนี้ก็มาหาเที่ยงครับเที่ยงแล้วมาหาผักผ่อนหายอะไรเดิน
ขายก๋วย
ที่เป็น signature ของร้านก๋วยจั๊บอย่างเดียว
มีก๋วยจั๊บญวนแล้วก็เป็นข้าวต้มปลากระพงค่ะ
ข้าวต้มปลากระพงเอ่ออร่อยไหม
ตัวหนึ่งก็เจ็ดแปดโลอาจารย์
ตัวฮะ
อาจารย์ ตัวหนึ่งอะค่ะ
ป๋า
ใช่
อ่าตอนนี้ก็ ก็คือมาจากใหญ่ไปจากนั่นหวายทางป้อมตำรวจนะเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ยังคงความอร่อยเหมือนเดิม
ค่ะ
แล้วก็ย้ายมานะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่าอร่อยจริงไหมมาดูครับ ผมกินไปละถ้วยนึงครับสั่งเยอะดีครับว่าเอ่อพี่น้องมาดีครับอ่าครับมาดูพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ามาดูใกล้ๆดีครับมาดูอ่ามาสองอ่าโอเคครับ
หมดเกลี้ยง
ฮะอะไรนะ
หมดหมดเกลี้ยงเลย
มุดเยี่ยงเลย <laughs> มีคนชนะ
หมดเกลี้ยงเลย
ตอนนี้ผมนี่ถ้วยที่หนึ่งครับถ้วยที่สองไอ้ไอ้นี่ตีนไก่เนี่ยมันอยู่ในอะไรเอ่อยำหมูยอใช่ไหมไอ้ยเขาเรียกอะไรนะก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บ
เอ้ยอยู่ในก๋วยจั๊บญวนครับ
จะเอาหรือไม่เอาก็ได้
ใช่ครับสั่งได้
ความหมายก็คือจะมันขาวสะอาดเนาะขาวสะอาดแต่นี่ชามที่สองผมจะมาใส่กระชาม
ใช่ มันกินก็ก๋วยจั๊บญวน
ไอ้ชามที่
เปื่อยแล้วเรียบร้อย
อร่อยครับ
เปื่อยไหม
เปื่อยเปื่อย
ใช่ครับ
เปื่อยอุยยุยเลยเนาะอันนี้
นอกจากนอกจากรสชาติมีอะไรอีก
นอกจากก๋วยจั๊บญวนก็มี
อันนี้แกแกซื้ออะไร
หมูยอต่างหากครับ
อาจารย์ไม่ตายหมูยออร่อยครับ ผมกินเล่นๆอันนี้มาจากทางตรงมาจากไหนอุบล
อุบลครับมีแต่หมูหมูล้วนๆเลยไม่มีแป้งครับ
อ้าว เนี่ย
อร่อยมาก
จริงอ่ะ
อืม
อร่อยอืมใช้ได้ครับ อันนี้อะไรกันกินจะหมดแล้วครับเนี่ยพี่น้องเอง
อันนั้นยำกุ้งซุกครับ
กุ้งกุ้ง
ยำกุ้งซุกแล้วก็ยำหมูยอครับผม
กุ้งซุป
อ่าอร่อย
แบบยำครับซูซ่าครับแซ่บครับเนี่ยเขากินแยกกันหมดแล้วครับอืมอืมใช่ได้
อร่อย
อืมอันนี้อะไรครับเนี่ยหมดเลย
ยำหมูยอเหมือนกัน
อันนั้นยำหมูยอครับผม
ยำยำรสเด็ด
แต่แบบเป็นแบบยำ
อันนี้เป็นแบบยำ อันนี้แบบ
ใช่ค่ะ อันนั้นแบบ
กินเล่นๆ
อ่า แบบลวกจิ้ม แบบลวกจิ้ม
ลูกจิ้มจิ้มแต่ขายในสุขภาพไม่ไม่จิ้มกินอย่างเดียว Confirm อยู่แถวไหนตายอยู่จะอยู่ไหนอยู่ตรงไหน
อยู่ อันนี้ถนนอะไรเนี่ยถนนศรีธานีไหมคะ
ครับถนนศรีธานีคือบอก
อืม ผมวัดมา
อ่า
ซอยระหว่าง
ซอย
ซอยกลางเลย
เรากลางมาอยู่ข้าง
ด้านข้างด้าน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 ข้างของกำแพงข้างโรงเรียนหลังอาคารห้า
ข้างโรงเรียน
หลังอาคารห้าครับผม
เจ้าสาวไอ้เรือนเจ้าสาวอะ
อ่า
เพื่อนเรือนอะไร
ยันเจ้าสาวครับ
เรือนเจ้าสาวเรือนเดินมา
เจ้าสาวร้านเจ้าสาว
เดินมาสามสี่คูหาก็ถึงแล้วเปิดมาได้เรื่องลูก
เปิดทุกวันเลยครับ ตอนนี้แต่วันอาทิตย์เปิดประมาณเที่ยงเที่ยงครับ
เที่ยงเนาะ
ครับ
เปิดทุกวันจากจากจักโมง
เปิดประมาณแปดโมงครึ่งอะครับ
ถึงถึง
ถึงทุ่มหนึ่ง
อืมถึงหนึ่งก๋วยจั๊บเนี่ยถนนราคาเท่าบาท
หนึ่งทุ่ม ถนนธรรมดาสี่สิบบาทครับพิเศษห้าสิบบาท
ปกติ สี่สิบบาท พิเศษห้าสิบบาท อันนี้ถือว่าพิเศษหรือหรือธรรมดา
อันนี้พิเศษครับ
พิเศษเขาว่าพิเศษมันต่างกันตรงไหน
พิเศษมันต่างกันที่
ปริมาณ
ปริมาณไก่พวกไก่พวกหมูนี่แหละครับ
อันนี้ผมไม่ได้ปรุงนะครับ รสชาติก็อืมพวกถ้าอยากสั่งก็มาว่าบวับว่าบนะครับ
อยากจะ
สั่งได้
วะวะวะแต่ผมชอบกินใส่อันนี้เรียกอะไรใส่น้ำส้ม
น้ำส่ง
ผมก็ใส่แค่น้ำส้มเดียวผมชอบอย่างอื่นไม่ได้ใส่
อ่าพริกเผา
ในเขตเทศบาล
เผา
พริกเผาด้วยเนี่ย
ส่งค่ะอาจารย์
ใช่
ในเขตเทศบาล
มันถึงจะ
ในเขตเทศบาลโนนสูงส่งได้ครับ
อะไรนะ
ในเขตเทศบาลโนนสูง
ในเขตเทศบาลโนนสูงส่งฟรี
อ๋อส่งมาได้ส่งฟรี
ส่งกับบ้าน ส่งกับบ้านได้เลย
ส่งส่งคิดค่าส่งอยู่ครับคิดสิบบาท
สี่สิบบาทก็เป็นธรรมดาอะไรสี่สิบ
ครับ ธรรมดาสี่สิบเป็นห้าสิบแล้วก็ถ้าพิเศษห้าสิบเป็นหกสิบอย่างเงี้ยครับ
เป็นห้าสิบ อ๋อ
น้ำมันแพง
น้ำมันแพงอ๋อเป็นน้ำมันแพง
น้ำมันโคตรแพง
ในในระในส่งในระยะกี่กิโล
ครับจบ
ในเทศบาลโนนสูงเนี่ยครับ
ในเทศบาลเนาะรัฐบาล
ส่งได้เลย
เอาเบอร์เอาเบอร์อืมเอาเบอร์ครับ
ฝากฝากฝากเบอร์โทร
เบอร์โทร
ลืมจ่อย เบอร์บอกเบอร์มา
บอกเบอร์ตัวเองอะลูก
ก็ได้ครับ ศูนย์หกสี่
ครับ
เบอร์โทรศูนย์หกสี่
หกสี่
สองแปดหก
แปดหก
ห้าแปดหนึ่งห้าครับห้าครับผม
ข้าวต้มที่ปกติเปิดตอนไหนข้าวต้ม
ข้าวต้มจะได้ช่วงเที่ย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 งไปนะครับสี่โมง
สี่โมงเย็นถึงสองทุ่ม
ครับ ถึงทุ่มหนึ่งครับ
ทุ่มหนึ่งเปิดตั้งแต่ประมาณสองโมงเช้าถึงสองทุ่ม
ใช่ครับ ถึงทุ่มหนึ่ง
ถึงหนึ่งทุ่มเนาะ
ครับครับ
ครับสนใจก็มาซื้อมาหา
ประมาณนี้แหละครับ
เนาะอ่ะอย่าเพิ่งอ่ะฝากฝากร้านฝากร้านหน่อย
อ่ะฝากร้านด้วยลูก
แวะมาชิมได้ครับ อยู่ข้างโรงเรียนโนนสูงศรีธานี ซอยกลางครับ
ไปกลางชื่ออะไรจะ
ซอย ชื่อเติ้ลครับ
ชื่อเติ้ลแม่ชื่ออะไรลูก
ครับ แม่ชื่อตายครับ
นี่
อ่ะ
แม่ชื่อตายเป็นศิษย์ที่นี่รุ่นไหนพศ
ครับ ที่ที่เติ้ลกี่ปี
จบปีไหนลูก
เติ้ลจบจบปีที่ตัดผมปีสุดท้ายแล้วครับ
มีเซลอีกนะ <laughs> เอ่อโอ
ที่ เต้นจบมาสามปีแล้วมั้งครับครับ
เนี่ยอ่ะ เอ่อเชิญชวนแล้วเนาะเติ้ล
ครับแวะมาชิมได้ครับ
เติ้ลเป็นโสดไหมรูปหล่อครับ ตอนนี้มามาได้มามาจีบได้ครับ
ครับ
ขอเบอร์อีกทีนะขอเบอร์
ศูนย์หกสี่สองแปดหกห้าแปดหนึ่งห้าครับผม
ครับมี
ครับ
signature คือข้าวต้ม
ครับ
ข้าวต้มปลา
ข้าว ข้าวต้มปลายำ
กาพงกับ
แล้วก็ยำตอนเย็นสี่ตอนเลิกเรียนไปอุดหนุนได้ครับหน้าโรงเรียน ผมขายยำมาม่าหน้าโรงเรียนขายแก้ว
นางเรียนเองตอนนั้นก็มี
ยี่สิบบาท
อ๋อยี่สิบบาทโอเคครับ
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ยำซาวบาทยำซาวบาท
ครับ ครับ